ผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะเข้าร่วมการประชุมศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านจังหวัดผ่านระบบการประชุมทางไกลค่ะ
ที่ห้องประชุมสายประทีปชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเข้าร่วมการประชุมศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านจังหวัดผ่านระบบประชุมทางไกลโดยมีพลตรีสุปัญญาวิไลรัตน์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 พลตำรวจตรีปริญญาวิสิทธดากุลผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดตากและพันเอกเสมามังมติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตากฝ่ายทหารพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมโดยการประชุมมอบนโยบายศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านจังหวัดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงมีบัญชาให้จัดการประชุมศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านจังหวัดทุกจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อมอบนโยบายในการกวดขันเข้มงวดในการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายผ่านระบบการประชุมทางไกลสำหรับจังหวัดตากได้เข้าร่วมการประชุมชี้แจงสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่และการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายต่อที่ประชุมเพื่อการบูรณาการการปฏิบัติงานกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่แก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนไทยให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนร่วมกับทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องต่อไป